ว้าเบิร์ดอีหลีได้เนี่ยครับพี่น้อง กินลงพ่นอยู่เบิร์ด มันแซ่บครับ เบิร์ดอีหลีคนเดียวเบิร์ดกระปุกนี่ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องมาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับผมมื้อนี้ บ่าวแดงพาพี่พาน้องมากินเมนู ตำทะเลตำรวมครับผมบ่าวแดงตำเองนะครับพอดีไปตลาดก็เลยได้ ปลาหมึก ตัวใหญ่ๆกับกุ้งครับ ลวกแล้วกุ้งครับ บอกกล้ากินสดแต่ว่าก่อนลวกบ่าวแดงก็ล้างโซดาทำความสะอาดแล้วครับลวก แล้วก็ใส่เส้นขนมจีนจักหน่อยหนึ่งนะครับผมมาแซ่บๆกับบ่าวแดงเลยมื้อนี้ครับ เบิ่งลองเบิ่งคำแรกก่อน โอ้ย เป็นแต่แซ่บคักกะลี อืม อืมขออนุญาตใช้มือนะครับ อืม ผักแป้นครับพี่น้อง ได้มาหน่อยหนึ่ง เอาซ่อนดีกว่าพอที่ถนัดมือเนี่ย คลุก ใส่กันเลยครับพี่น้อง แซ่บดิ เข้ากันมากเลยครับ ลองพันใส่ครับอันนี้เบิ้ง เป็นอย่างไรครับ อืม อืมแซ่บเข้าท่าคนละแบบครับพี่น้อง ลองพันเบิ้ง แซ่บมาก หัวขาดพร้อม อืม รอบนี้เอาหัวปลาหมึกเลยครับ เบิ้งบาดนะ ใส่น้ำพริกหมูกระจกเข้าไปครับ มันค่อยกรอบหวานหอมมัน เบิ้งแบบนี้ แซ่บดีครับ ฟังเสียง กรอบมากครับ สดกุ้งครับใหญ่ๆพี่น้องเบิ่งก่อนครับ ตามเลยครับ แซ่บลิ แซ่บมากครับ ลองเบิ่งสูตรนี้ครับแซ่บสูตรบ่าวแดงเลยรับประกันเลย อืม อืม แซ่บมาก หัวใหญ่ๆนะครับ บ่าวแดงมักพันใส่กันเนี่ยครับแซ่บไปอีกแบบ หอม นี่ พันใส่กัน ปึ๊บ นี่ อ่ะมาเนี่ยพี่น้องเบิ้งมาเนี่ย อืม แซ่บ รสชาติ หอม หอมออกหวานมีความมันครับคือกลมกล่อมแห้ง กลมกล่อมมาเลยครับ แซ่บมาดีของเพิ่น แซ่บมากครับพี่น้อง บ่าวแดงบอกเลยว่าแซ่บแบบนี้ เข้ากันแฮะ เบิ่ง กินของเพิ่นสิเบิดกระปุกเลยครับ <laughs> แซ่บ กรอบมากครับ ติดใจเลยผม <laughs> เข้ากันในลีกับตำนะครับ แซ่บมากพี่น้อง เหลือหน่อยหนึ่งครับ บเบิด อิ่มก่อนครับ บเบิดครับพี่น้อง โอ้แต่ว่าแซ่บครับ แซ่บจนอิ่มแซ่บมากแซ่บจนอิ่มนะครับ ว้าเบิร์ดเอหลีได้เนี่ยครับพี่น้อง กินลงพ่นเดี๋ยวเบิร์ด มันแซ่บครับ เบิร์ดอะไรคนเดียวเบิร์ดกระปุกนี่ครับ ป้าตัว อิ่มคักครับพี่น้อง ขออนุญาตกินน้ำก่อนครับ ป้าตัวอิ่มครับพี่น้อง จักอิ่มหมูอิ่มเบิ่งครับพี่น้อง กินลงเพื่อนนะจนเบิร์ดแต่คนเดียวนะครับ คนเดียวผมมา <laughs> เบิร์ดกระปุกเลยกระปุกใหญ่ๆนะครับแซ่บแห้งกันดี ครับสุดท้ายก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์เนาะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวแดง สำหรับมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมากินนะ ตำรวม แล้วแต่ผู้สีห้องผม ตำเองนะครับผมก็ซื้อปลาหมึกมาลวกแล้วก็ ซื้อกุ้งมาลวกใส่กันแล้วผมก็เอาเส้นมาหุงเนี่ยจังหน่อยแล้วก็ขนมจีนกับปุ้นครับก็ตำปรุงคือข้าวตำ ปูปลาร้าเอาธรรมดาเนี่ยนะครับเอามากินกับนี่แหละ ของแซ่บครับ มื้อนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าพบพ้อกับบ่าวแดงใหม่เนาะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆบ่าวแดงก็สิพยายาม มาหาพี่หาน้องดูๆสำหรับมื้อนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ